อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับมัน
ผม
แนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมจะมาสอนโหลด
เดี๋ยวบอกชื่อบอกชื่อโอ้
สวัสดีครับผมก้องแทงโก้นะครับ จะมาสอน
แทงก็ดอทนะแทงก็ดอทไหม
โหลดเพลงใน YouTube กันนะครับมาดูกัน
นะครับตามมือกันนะครับนะครับอันดับแรกนะครับ แล้วเข้าไปในที่ YouTube นะครับ
คุณอยากฟังเพลงอะไร
แล้วคุณอยากฟังเพลงอะไรก็เขียนไปก่อนนะครับอันนี้อาจจะเอา
เราจะลองฟังให้ดูนะครับ
นะครับ stop ก่อนครับ stop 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 เลยครับแล้วกดเพิ่มแท็บตรงนี้นะครับนี่ครับรูปกากบาทนี้ครับ กดไปครับ บับก็จะเป็นแท็บใหม่ครับ แล้วก็เขียนว่า w w w
อันอันไหน
นี่ครับเป็นว่า w y เออ
เอไอไอ ขอ เอื้อภัย
i i ขอเออภัยครับ ว่า w y w นี่ครับแล้วคำว่า dot u tube dot youtube นี่ครับ อ่าซูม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 นี่โอเคนะครับโอเคนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ นี่ครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
ครับไปเปิดฟังเพลงเลยนะครับ
ถ้าเรากลับมาที่เพลงนะครับ อ่าคุณก้องครับช่วยทำนะครับ อันนี้ครับแล้วก็เราก๊อปก๊อปลิงก์ตรงนี้ครับด้านบนครับก็ไปหมดเลยครับ
เดี๋ยวคัดลอกนี่นะครับ
นะครับครับรอครับแล้วเข้ามาตรงนี้ครับอ่า แล้วก็ วางตรงนี้นะครับ
แล้วก็ต้องคัดลอกอีกรอบ
กดวางครับกดวางครับกดวางครับวางครับวางครับ เอาละครับแล้วกดอันนี้ครับ นี่ก็เรากดดาวน์โหลด
กด ที่ดาวน์โหลดนะครับ
จะอยู่ตรงนี้นะครับ
รอ ในนี้กระบาดได้ไหมเนี่ย
รอประมาณห้าสิบวินาทีครับ
เนี่ยรอได้ไหมตึงกระบาดได้ไหม
อ่า
เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่าฟังเพลงครับฟังเพลงครับ
นะครับเข้าไปฟังเพลงเลยนะครับ เป็นเพลงรอได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวสอมมองมาโจจับ
แล้วแล้วโหลดรอเลยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ต่ออีกได้ไหม
เอออยากเอาเพลงอะไร จู
อย่าบังเชียวครับ
เออจูมาปลานเทเลตลืม
เราดูทางฟ้าจำแรงนะครับมันมีหลายแบบหลายแบบนะครับ
นางฟ้าโอ้โหนางฟ้าขึ้นก่อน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  ไม่ใช่นี่นางฟ้าองค์ใดลังเอ้ยนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาวาน
แล้วปูลองใหม่นะครับ
ปู่จานลองใหม่
จาน ปูจานลองใหม่
อ่าฟังเพลงครับฟังเพลง
แบบนี้ก็มันไปอีกแบบนะครับ
ดี เจ อาร์ต ดอท ซี อาร์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เฟซ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม
มีใครรู้เลยไหมครับ
อืม
เลยเนาะ
อีสาลีนา
เลยเลยเนาะเลยเนาะ
แล้วครับ มึงจะโหลดนะ
อืม
อ่าก๊อปก๊อปปี้ลิงก์ได้นะครับเนี่ยดูดูจอโทรศัพท์ดูจอโทรศัพท์
อย่าบังตี
ดูจอโทรศัพท์ดูจอโทรศัพท์
ฮัลโหล
วาง
มาครับลองเล่นคำๆครับ
คำคำจะจริงอ่ะ แทบใจ ครั้งแรกที่ได้เห็นเจ้าเออไว้ก็อ้าวเป็นเชียอะไร ดูดูโหล ผมรู้แล้วครับ เป็นไร
มา
แบบมีปัญหา เอาลง YouTube มั่งเลย ยอด
ว้าวว้าวว้าว
ฉันที่หลงรักใครได้หัวใจ
เออเพลงนี้เราได้ไหม
ได้ครับ
ได้ต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ไม่เออต่อเนื่อง ก็เพลงจะหายอันนี้เอาเพลงอะไรครับ อะไรเขียนจ้า
คำๆนะครับคำๆครับ
ไม่ขำอ่ะ
เดี๋ยว
เจน นางฟ้าวงในจะจำแรงลงมา มีถั่วหมอเหรอ
ดันกระจาย
เจี๊ยบเอาไหนอ่ะ
ไหนลองฟังนี่ดูนะครับนะครับนะครับ
ไม่ถั่วหมอเหรอ หลุดปะหลุดปะ ว้าวไก่ย่างมาแล้ว
อันนี้เสร็จแล้ว
นี่ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
เฮ้ยยัง
เสร็จแล้ว
นะเออครับ นี่ครับ ถือกล้องถือกล้องถือกล้อง
ครับไม่น่าจริงครับ
อ่าแนะนำตัวแนะนำตัว สวัสดีครับผมหมู อะไรวะ แทงเกอร์ดักครับ นี่ครับเวลาการโหลดนะครับ นะครับ ตอนลงเครื่องนะครับต้องผมทำครับ
หยัดจับ
ไหนเอาไหน
อันนู้นอันนั้นอันนี้ครับอันนี้ยังไม่เสร็จครับเสร็จสองนั่นแหละ
เออ
นะครับเข้าสองเลยครับ
นะครับแล้วก็ลากไปเลยนะขอรับ
นะครับถึงต้องครับ นี่แม่ละ เอาเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันที่อะไรครับ ถั่วพองสิ
เดินลงไงครับ
นี่ เกจิบ้า
หยุดก่อนหยุด หยุดคอส
You stuff off คลอง นี่มีถั่วป่ะ
โอ้โห
อ๋อ
อื้อหือ
อ่า อ่า
โอ้โห
แป๊บแป๊บ
ยาวไป โอ้ยเสโกตี
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเออ อ่าพอพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ใช่ไหมครับ และอย่าลืมกด subscribe นะครับ
กดสับตะไคร้นะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับบอกตรงครับ กดสับตะไคร้ครับกดสับตะไคร้ครับ กดสับตะไคร้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ